วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าตัว Daewoo Gen 3 นะครับ นี่แล้วก็ตรงฉลากเนี่ยสังเกตว่าเป็นภาษาไทยนะครับ จริงๆตัวฉลากเนี่ยต้องเป็นภาษาจีน แต่ว่าทางร้านเราเนี่ยจะมีแถมเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ เป็นฉลากภาษาไทยให้มาแปะได้นะครับ ถ้าเกิดไปซื้อร้านอื่นเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ อันนี้ก็ของที่แถมมาก็จะมีเป็นถุงมือนะครับ ถุงมือแล้วก็ มีเป็นที่คีบนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือการทำอาหาร นี่ครับ แต่ว่าจะเป็นภาษาจีนนะครับ ทำอาหารได้หลากหลายมากเลยนะครับ แล้วก็ จะมีตัว คู่มือการใช้งานแต่ว่าเป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่า เรื่องการใช้งานเนี่ยสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ ก็อันนี้เราจะใช้ได้2โหมดนะครับ ตัวปลั๊กเนี่ยเป็นปลั๊กแบบหัวจีน แล้วก็ใช้เป็นตัวแปลงนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ การผัดหรือว่าย่างนะครับ นะครับ พอเราวางกระทะไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องจะสามารถเปิดการใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะกดเปิดแล้วก็ กดย่างนั่นเอง ตอนนี้ก็ความร้อนก็เริ่มมานะครับ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ จาก 220 องศาเนี่ยปรับลงไปเหลือ ได้ถึง 105 องศานะครับ อันนี้ก็ สามารถใช้ได้ตามใจชอบนะครับใครจะทำปิ้งย่างหรือว่าทำไข่ดาวไข่เจียวเนี่ยก็สะดวกมากเลยครับ แล้วก็ไม่ติดด้วยครับ อันนี้ก็ล้างง่ายนะครับเวลาการล้างเนี่ยก็รอให้หายร้อนนะครับ แล้วก็ เอาออกมาแล้วก็สามารถล้างได้เลยครับ มีแค่นี้เองครับ ง่ายๆมากเลยครับ ผมก็เคยทำแบบว่าเป็นปิ้งย่างทำหมูสไลด์มาปิ้งเนี่ยก็สุดยอดมาก ต่อมาก็จะเป็นตัวทอดไร้น้ำมันนะครับ ตัวเด็ดของเรานะครับ ก็วางลงไปเลยครับ อันนี้จะเป็นที่รองน้ำมันนะครับ แล้วก็วางอีกชั้นนึง แล้วก็วางตะแกรงนะครับ เนี่ยพอวางเราวางอันนี้ไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องจะทำงานนะครับ เป็นระบบ safety ก็คือจะต้องวางก่อนนะครับ ไม่งั้น ตัวเครื่องเนี่ยจะไม่ทำงาน แล้วก็ เราจะใส่ฝาลงไปนะครับ ก็เลือกเป็นเปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเป็นโหมดทอดไร้น้ำมัน เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีแบบเสียงลมออกมาครับ ลมร้อนนะครับ ตอนนี้เราตั้งเป็น200องศา แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ พอถึงเวลาระยะเวลาแล้วเนี่ย ตัวเครื่องก็จะแจ้งเตือน ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่สะดวกมากเลยนะครับ แต่ใช้งานมาก็ทำอาหารได้หลากหลาย ตอนนี้ผมอยู่คอนโดก็ทำอาหารได้แบบหลากหลายมาก ทอดนักเก็ตทำหมูกรอบก็ถือว่าสะดวกนะครับ แล้วก็ตัวแก้วเนี่ยก็แข็งแรงนะครับ ทนทานน้ำมันก็ไม่กระเด็นออกมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีมากเลยครับ ใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืม สามารถมาซื้อที่ร้านเราได้นะครับ มีของแถมเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายมากเลย ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ